สวัสดีครับมีอะไรให้ช่วยไหมครับ
หนูหนูป้าปวดหลังขอยาชุดแก้ปวดสักสองชุดหน่อยสิ
ยาชุดมันเป็นยังไงนะป้าป้ามีอาการยังไงนะครับ
ก็ยาชุดแก้ปวดที่มีหลายๆสีหลายๆเม็ดน่ะป้าปวดหลังมากเลย
ป้ารู้ไหมเนี่ยว่ายาชุดที่ป้าซื้อมามันมียาอะไรบ้าง
ไม่รู้สิแต่ใช้ดีนะกินทีไรหายปวดไวมากเลยนะ
จริงๆแล้วอ่ะป้าผมไม่ค่อยแนะนำเลยนะเพราะว่าป้าไม่รู้ว่ามันคือยาอะไรซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันยานั้นอ่ะป้าอาจจะมียาส่วนประกอบของยาแก้อักเสบหลายตัวก็ได้หรือว่ามียาสเตียรอยด์ก็ได้บางคนอ่ะป้าเสี่ยงแพ้ยาได้ง่ายมากเลยนะป้าโชคดีแล้วเนี่ยที่ไม่ได้แพ้ยาอาจจะทำให้ป้าเกิดอาการปวดแสบท้องได้ด้วยนะยาบางตัว อีกอย่างหนึ่งนะป้าไตอาจจะพังได้นะกินยาหลายตัว
อ้าวแล้วงี้ป้าต้องกินยาอะไรล่ะ
จริงๆป้าไม่ต้องห่วงในเรื่องเนี้ยผมแนะนำได้ผมเป็นเภสัชเดี๋ยวผมอาจจะซักประวัติป้าอย่างละเอียดเลย
โอเคจ้ะป้าเข้าใจแล้วขอบคุณมากจ้ะ
ป้าอย่าลืมนะครับเรื่องนี้สำคัญนะป้าห้ามไปซื้อยาที่ไม่มีเภสัชอยู่นะครับมาหาผมดีกว่าผมแนะนำยาได้ถูกต้องแน่นอน
ได้เลยขอบคุณจ้า
ครับ มีปัญหาเรื่องยาปรึกษาเภสัชกรนะครับ